ไม่ใช่ใส่ชุดเด็กช่าง ไม่ได้ให้ไปใส่เด็กช่างให้แนะนำใส่ชุดเด็กช่าง ก่อนจะโดนเด็กช่างจะโดนพี่หมีก่อนนะ
ไม่ใช่ใส่ชุดเด็กช่าง ไม่ได้ให้ไปใส่เด็กช่างให้แนะนำใส่ชุดเด็กช่าง
อะไรวะ คุณเพนส่งอะไรมาวะ แป๊บหนึ่งนะ
ก่อนจะโดน ก่อนนะ
โอ้ยอีไม่ทัน ตัวเด็กโดนระเบิดตายไปตัวหนึ่งเลย อันนี้เล่นพลาด
คุณเพนส่งอะไรมาวะ
คุณเพนส่งอะไรมาหนอ
แป๊บหนึ่งนะ
มีคนแค้นฝังใจ
โอ้ยอีไม่ทัน ตัวเด็กโดนระเบิดตายไปตัวหนึ่งเลย อันนี้เล่นพลาด
อ๋อใจแอนนาเหรอ ใจแอนนาแค้นเหรอ คุณเพนเขาแคปมาฟ้องอ่ะ ชอบล็อก
อ๋อใจแอนนา
ก็เขาแคปมาบอก คนขี้ล็อกอ่ะ รวมหัวกันจับทีมอ่ะ
ใจแอนนาแค้นเหรอ
คุณเพนเขาแคปมาบอก <laughs> คือคุณไปคุยกับคุณเพนเอานะผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
คนที่ล็อก รวมหัวกันจับทีม
คุณเพนเขาแคปมาบอก <laughs>
คือคุณไปคุยกับคุณเพนเอานะผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
เฮ้ย เอ้ากระเป๋าเต็ม ออกก่อน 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 กระเป๋าเต็ม
อกมันให้ฉันจริง ด้วยศรัทธาเล็กๆที่ฉันมีอาจได้พบความหมายชาติเศษมีฟรีเศษหัวใจที่แตกสลายทุกชิ้นที่ฉันมีเธอช่วยรับเอาไว้ประคองมันให้ฉันจริง
เอ้ากระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม
ด้วยศรัทธาเล็กๆที่ฉันมี
กระเป๋าขยายให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหม
ได้รักดูแลกันทั้งปี
กระเป๋าตัวเด็กเต็ม
ใจเอาไว้
เอ้ยหรือผมควรไปขยายกระเป๋าตัวเด็กวะ
เพียงแค่เก็บมันไว้ให้ตามเธอไปในทุกๆคราว่าจะเพลงไหนๆก็มีแต่เธอในทุกๆบาร์ฉันยังรอความหวังจากเธอทุกเวลาเพราะทุกอย่าง
พอถามหน่อยท่านเราลอง stream ดูภาพมันไม่จับที่เกม
ก็คงไม่ดีอย่างคนนั้น
ทำยังไงก็ไม่ขึ้น
ดีอย่างนี้อย่างนั้นให้เราทั้งปีก็ดีแต่ฝันก็พ้องต้องพังที่ไม่มีใคร
ผมใช้ Streamlabs
เพราะทุก
ผมใช้ Streamlabs อะ
มันไม่เคยมีความหมาย
คุณบางสะพาน
ตาย
สวัสดีครับคุณโลเวอร์
คนอื่นเขาดีอย่างนี้อย่างนั้นให้เราทั้งปีก็ดีแต่ฝัน
คุณบางสะพานผมใช้ Streamlabs
ไม่มีใครต้องการ แค่เศษหัวใจที่แตกสลายทุกชิ้นที่ฉันมีเธอช่วยรับเอาไว้ประคองมันให้ฉันจริง ด้วยศรัทธา
ลองถามจาแอนนา
ที่ฉัน
คือผมใช้
อาจให้เรา
OBS ไม่เป็นอ่ะ
แลกัน
ผมไม่เคยใช้เลยอ่ะ ตอนผมหัด stream ผมก็แบบ เปิดเข้าไปเลย ใช้โปรแกรม stream ไหนดีวะ ไปเจอ OBS แล้วแบบ เอ้ยเขาใช้ OBS กันตั้งแต่ยุคนู้นแล้วเราแบบ จะมันใช้ยังไงวะ แล้วไปเจอ Streamlabs เอ้ยมันก็ดูใช้ง่ายดี ก็เลยใช้ Streamlabs แล้วผมต้องไป live set stream ให้ทุกคนเลยบ่นี้
มาเท่าไรก็ love you baby You're my number one love
อ้าว จานแอนนาเป็น life coach นี่
ฉันมาติดตามเธอเป็นประจำว่าเธอ
life coach ก็ต้อง
หากว่าเธอน่ะบอกว่ารักแต่เธอไม่
จัดการหน่อยสิ
ว่าท้องฟ้า
คนเก่งก็งี้แหละ
ว่าเธอพื้นดินว่าพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใครก็ยังคิดยังทำ
นี่คำชมเลยนะ
ซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่
นี่คือคำชมเลยนะ
ช่วยมองตาตอนฉันตามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอก็นั่งเปิดอยู่
หาวิธีติดต่อผมไม่ได้ครับ
ไม่มีใครที่
เล่นตัวอีกแล้ว
แค่ไหนฉันก็รอ
<laughs> เล่นตัวอีกแล้ว
จะหวานก็ยังไม่พออยากก็พูดซ้ำ like I never heard that before
ดูนะ ดูนะเล่นตัวอีกแล้ว
บอกรักฉันไอ้บอกรักด้วยใจ ตะวันเมื่อกี้ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard
เอา เอายังไงอะ
ก็อยากได้ยินมันทุกวัน
ผมใช้ Streamlabs นะ
บอกกับมัน
ไม่รู้นะไม่เกี่ยว
เธอถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิต
กับผู้ชายเล่นตัวกับผู้หญิงทั้งคืนเฮ้ย
นั้น
อะไรอะ
ฉันต้องใจ
ทั้งคืนเลยเหรอ
ท้อแท้ก็ไม่สำคัญ ฟังไกลๆ ที่อยู่กับเธอและฉันกัน ทุกเวลา